สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ Sale Tang Channel นะ วันนี้นะครับแตงจะมารีวิวนะครับ เป็นรถยนต์ Mitsubishi Pajero Sport เป็น GT Plus นะครับแต่ว่าตกแต่งสไตล์ Elite Edition นั่นเองนะครับผมเป็นโทนขาวกันแล้วก็ตัดด้วยสีดำนะครับผมรถคันนี้จะหล่อไหมจะมีออปชันอะไรอยู่บ้างนะครับ เดี๋ยวแตงพาไปดูนะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับแตงฝากกดไลค์ครับกดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆของแตงด้วยครับไปดูกันเลยดีกว่าครับผม มาเริ่มกันที่ด้านหน้าก่อนเลยนะครับ โดยตัวพื้นฐานนะครับ รถยนต์คันนี้เป็นรถยนต์ Pajero GT Plus นะครับ ราคา หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นสี่พัน นะครับผม ตัวรถเนี่ยเป็นรถสีขาวมุกนะครับผม สิ่งที่ตกแต่งเพิ่มเข้าไปเนี่ยก็จะมีเป็นตัวอักษรตรงด้านหน้าตรงฝากระโปรงนะครับ เป็นคำว่า Pajero Sport นะครับ ตรงนี้ รถสีขาวคันนี้เลือกใช้เป็น matte ด้วยโทนสีดำทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวอักษรก็สีดำนะครับ ต่อมากระจังหน้าเนี่ยของเดิมอ่ะมันจะเป็นสีเงินนะครับ คันนี้ได้ทำการติดตั้งนะครับพ่นนะ คันนี้ทำเป็นพ่นสีเลยนะครับ พ่นตัวกระจังหน้าเป็นสีดำออกจากศูนย์ไปเลยนะครับดำตัดกับตัวโลโก้ก็สวยดีงามเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาครับก็จะมีเป็นในส่วนของตัวชุดแต่งครับ ชุดแต่งของตัว Sport Rider M นะครับผมก็จะเป็นเช่นเดียวครับสีขาวตัดด้วยสีดำนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวเนี่ยคิ้วทำสีนะครับคิ้วโครเมียมด้านหน้านะ จุดไหนที่เป็นโครเมียมอะครับคันนี้ทำสีดำทับไปทั้งหมดเลย เพื่อให้มันดูดุนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีตัวครอบไฟหน้าด้วยนะครับครอบไฟหน้าครอบไฟตัดหมอกก็ทำเป็นสีดำเช่นเดียวกันครับอีกหนึ่งอย่างนะครับที่รถคันนี้ได้ติดตั้งเพิ่มเข้าไปเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวค้ำโช้คฝากระโปรงนั่นเองนะครับเดี๋ยวแตงลองเปิดให้ดูครับปกติอะครับ Pajero มันจะยังเป็นตัวไม่ได้เป็นโช้คนะเป็นตัวเกี่ยว อันนี้ก็อัปเกรดนะครับเป็นโช้คของ Carryboy ให้แล้วนะครับผมเวลาเปิดเนี่ยจะได้ไม่ต้องออกแรงนะครับมันก็ยกขึ้นไปแบบนี้เลย แล้วเวลาปิดนะครับแค่ดึงลงมาเบาๆครับมันก็เป็นลักษณะโช้คลงง่าย ๆ แบบนี้นั่นเองครับเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างของตัวรถต่อครับ มาต่อที่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็จะมีเป็นคิ้วซุ้มล้อสีดำแบบนี้นะครับ ดูตัดกันสวยงามลงตัวนะครับ ไฮไลท์ของคันนี้ครับได้ทำการอัปเกรดล้อแม็กเพิ่มเข้าไปนะครับ ตัวล้อแม็กเนี่ยของเดิมอ่ะมันจะเป็นขนาดขอบ สิบแปด นิ้วครับ คันนี้นะครับเลือกใส่เป็นล้อขนาดขอบ ยี่สิบ นิ้วนะครับ รัดด้วยยางนะครับ สองศูนย์ห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นะครับผม เป็นล้อขนาดขอบ ยี่สิบ นิ้วนะครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจจะเปลี่ยนล้อออกจากศูนย์ไปเนี่ย ขอคำแนะนำจากแตงเลยนะ แตงยินดีให้คำปรึกษานะครับ เนี่ยอย่างเช่นเปลี่ยนล้อเข้าไปแบบนี้หล่อไปเลยออกจากศูนย์ไปเลยนะครับ อย่างคันนี้หล่อ มากๆนะครับผมต่อมาครับก็มีการทำสีนะครับในส่วนของตัวหูกระจกมองข้างเป็นสีดำนะครับแล้วก็ทำสีในส่วนของตัวทั้งราวหลังคาแล้วก็ตัวผืนหลังคาเนี่ยเป็นสีดำหมดเลยนะครับคันนี้ทำเป็นดำครึ่งคันนะทำสีนะครับลงมาจนถึงครึ่งคันตรงด้านหน้านี้เลยนะครับทำสีมือเปิดประตูด้วยเป็นสีดำนะครับตัดกันดูสวยงามลงตัวนะครับและอย่างที่บอกครับปกติแล้วตรงจุดไหนที่มันเป็นสีโครเมียมอ่ะก็นี่ครับทำสีทับหมดเลยนะคันนี้ดุจริงๆนะครับผมดุมากๆเลยนะครับผมก็หล่อๆแบบนี้เลยแล้วก็มีติดตั้งคิ้วกันศาสตร์ให้ด้วยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูออปชั่นด้านหลังต่อดีกว่าครับ มาต่อที่ด้านหลังนะครับผมด้านหลังนะครับก็จะมีเป็นในส่วนของตัวครอบไฟท้ายสีดำนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นติดนะครับเป็นตัวนะครับครอบไฟท้าย Pajero นะครับจะมีคำว่าตัวของว่า Pajero Sport ด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับติดตั้งเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นตัวของตัวกันรอยนะครับกันรอยฝาท้ายนะคำว่า Pajero Sport นั่นเองนะครับเดี๋ยวตั้งลองเปิดฝาท้ายให้ดูกันนะครับตัวฝาท้าย Pajero เนี่ยจะเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับผมซึ่งมีระบบกันหนีบให้ด้วยนะครับกันหนีบที่ว่าเนี่ยครับอย่างเช่นเวลาเราปิดประตูลงมาครับเวลาเนี่ยสัมผัสกับวัตถุใดๆเนี่ยฝาท้ายก็จะเด้งขึ้นโดยอัตโนมัตินะครับเพื่อไม่ให้หนีบเจ้าของรถนะครับแล้วก็ตัวฝาท้ายไฟฟ้าเนี่ยถ้าเกิดเรามีกุญแจมาเราสามารถเตะปิดได้นะครับหรือจะกดจากประตูก็ได้เช่นเดียวกันครับอ่านปิดแล้วประมาณนี้ครับแล้วก็จะมีเป็นในส่วนของตัวชุดแต่งนะครับเป็นของตัว Sport Rider M คันนี้เลือกเป็นแบบท่อกลมนะตัวท่อครับก็จะมีเลือกได้ทั้งท่อกลมและท่อเหลี่ยมนะครับเลือกได้ตามความต้องการของลูกค้านั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารต่อดีกว่าครับไปดูกันเลยครับ มาต่อกันที่ภายในของห้องโดยสารนะครับคันนี้นะครับเป็นรุ่นย่อย จี ที Plus เนี่ยก็จะมีเป็นจอแล้วนะครับพวกลูกเล่นนะครับพวกหน้าจออะไรมีอยู่แล้วนะครับห้องถอยเบาะหนังอะไรพวกนี้ครบอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าตรงม่านวัดเนี่ยจะยังไม่ใช่ดิจิตอลนะถ้าจะเป็นตัวดิจิตอลนะครับจะต้องเป็นรุ่น จี ที Premium นะครับผมส่วนตัวเกียร์ครับก็จะเป็นเกียร์ออโต้แปด speed นะครับผมมาพร้อมกับระบบเบรกมือไฟฟ้าและระบบออโต้โฮนะครับผมที่ขาดไม่ได้เลยครับด้านหน้าเนี่ยก็จะมีเป็นกล้องบันทึกหน้ารถอย่างดีนะ Full เอช ดี นะครับเวลาเกิดอุบัติเหตุหรือเวลาต้องการภาพเหตุการณ์ใดๆก็ตามนะครับสามารถโหลดภาพจากกล้องตัวนี้ได้เลยนะครับผมติดตั้งให้กับทุกคันนะครับที่ออกรถกระแตงไปนะตัวกล้องหน้ารถแตงติดให้ครับต่อมาครับสำหรับด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นจอกลางเพดานนะครับจอกลางเพดานเนี่ยแตงได้ทำการติดตั้งเป็นกล่อง Android ให้ด้วยนะครับเพื่อเวลาที่ลูกค้านะครับจะดู YouTube หรือดู Netflix ดูอะไรต่างๆครับแยกกันได้อย่างชัดเจนเลยจอหน้ากับจอหลังนะครับจอหน้าเช่นคนขับต้องการฟังเพลงครับจอหลังจะมีหูฟังให้ต่างหากอีกสองอันนะครับแล้วก็แถมเป็นกล่อง Android ให้ด้วยเนี่ยทำให้สามารถดู YouTube หรือดูอะไรตามความต้องการได้เลยนะครับผมใช้งานสะดวกมากๆครับเพราะว่าตัว Pajero Sport เนี่ยเป็นรถครอบครัวนะครับผมซึ่งการแบ่งจอกันเล่นได้อย่างอิสระเนี่ยก็ช่วยเพิ่มความแบบสะดวกสบาย entertainment ให้กับให้กับทั้งคนขับและคนนั่งผู้โดยสารไปด้วยกันนั่นเองครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับรถ Pajero Sport จี ที Plus นะครับตกแต่งสไตล์ Elite Edition แบบนี้นะครับสวยหล่อถูกใจกันไหมครับ ถ้าเกิดถูกใจอ่ะอยากได้รถแบบนี้ หรือว่าอยากจะเป็นเจ้าของรถคันแบบนี้นะครับสามารถโทรหาแตงได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แปด สาม สี่ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แปด สาม สี่ เจ็ด เจ็ด หนึ่งหรืออีกหนึ่งช่องทางครับที่ ไลน์ ไอ ดี ครับ tanva.s นะครับ tanva.s นะครับยินดีให้คำปรึกษาเรื่องการออกรถแบบมืออาชีพนะครับวันนี้นะครับแตงขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าแตงจะรถรุ่นไหนนะครับมารีวิวให้ดูกันอีกคอยฝากกดติดตามไว้ด้วยครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.